สวัสดีครับ พบกับผม SIRARM กันอีกแล้วนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมสอนทำคอมโบสกิลของเจ้า Aatrox ไปนะครับ กระแสตอบรับมันก็ค่อนข้างออกมาดีมากเลยนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปสอนคอมโบสกิลแชมเปี้ยนตัวตึงอีกตัวนะครับ ที่สกิลของมันเนี่ย เวลาเราจะใช้ก็ใช้ค่อนข้างยากเลยนะครับ คอมโบยากมากๆ นั่นก็คือเจ้า Pantheon นะครับ มาและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องมี stack ของเจ้า Pantheon นะครับ ให้ครบ ห้า stack ก่อนนะครับ เพราะไอ้ stack เนี่ยมันจะไปเพิ่มพลังให้สกิลทุกสกิลทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็ยกเว้นสกิล ultimate และเราก็เลือกใช้ได้แค่สกิลเดียวด้วย หลังจากนั้นพลังก็จะหมดไป แล้วหลังจากที่เรามี stack เต็มแล้วเนี่ยให้เรากดใช้สกิล ultimate ใส่ศัตรูหรือกระโดดใส่กลางวง fight ที่เราอยากจะไปตะลุมบอนได้เลยนะครับ แต่เน้นให้ตัวศัตรูอยู่ในจุดตรงกลางนะครับ เพราะเรากระโดดลงมาสามารถทำ headshot ใส่ศัตรูได้ครับ พอเรากระโดดลงมาแล้วเนี่ย เราก็กดใช้สกิลหนึ่งแทงไปเลยเนี่ย
やめてください。